มา
เพื่อนๆทุกคนซื้อไปอะค่ะ
ขาวนะครับขาวเข้าเช้าเลยมาให้ทุกคนได้สบายใจหน่อยเห็นพี่หมี
เหมือนเพื่อนๆได้เติมวิตามินทุกวันเลยนะคะ
มาพี่หมีเห็นแค่นี้ทุกคน
สามารถทานแทนน้ำเปล่าได้เลยนะคะ
เอ้ ย
คิดถึงครับแต่ว่า
หมีคิดถึงพี่แน็กมากเลย
โชว์โชว์
หมีหายไปหลายวัน
น่ารักปะ น่ารักปะ ดูความคิดผมมัน ติดผมมาก คือโอ้โหไอหมีมึงแดกอะไรมาเนี่ย ไม่ได้พูดเล่นนะคือต้องบอกว่าหมีน่ารักด้วยการสังเกตการณ์นะ
ไม่เอาจริงๆเพื่อนๆใน
คิดถึงมาก
ชายเพื่อนๆเขาถามถึงหมีทุกวันเลย
ผมเนี่ยคือกลัวตั้งแต่ตอนที่เรานั่งไลฟ์บนไอเวทีข้างนอกแล้วเพื่อนๆไม่เห็นหมีแต่ว่า
ไม่เห็น
เพื่อนๆไม่เห็นหมีมาอยู่ในเฟรมกับผมซึ่งผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงจริงคือผมเป็นคนชอบรอความชัวร์ทุกอย่างก่อนอะไรเนี่ยบางทีหลายๆอย่างนะก็เลยรอหมีมันหายไปหลายวันอยู่แต่ว่านี่มันหายไป2 อาทิตย์ครบมาพอดี คือทีมงานผมบอกอย่างนี้แล้วว่าคือหมีวันนี้จะโดนรถชน
เออ
ห่างหน้าแท็กซี่แค่นี้นะเขาเบรกให้ผมโหขอบคุณจริงก็แบบคือมันนิสัยไม่ดีแต่วันนึงถ้ามันโดนเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าไม่มีใครความผิดเพราะหมีชอบเดินตัดรถตัดล้อตัดอะไรจริงๆนะครับแล้วก็ชอบโดดกัดกับหมาอะไรเงี้ย ผมเนี่ยมันรอดมาเป็นร้อยร้อยครั้งจนผมกับพี่สันคุยกันว่าถ้าจักรยานที่ขายลอตเตอรี่มาผมจะลองให้มันเลือกดู อ้าวอย่าดูนะเดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออ อย่าไปดูถูกมันนะ
15 ใบขึ้นมา นี่ดูน่ารักน่ารักอ่ะโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
Two Charlie.
โชว์ตัวหน่อย
Two Charlie.
ดีใจได้เจอไม่ได้เจอหลายวัน
มีเงา
มากามินมาถ่าย
มีเงาอีกคนหนึ่งโผล่เข้า
เดี๋ยวแป๊บนึง
Three, three,
มา
ใกล้ใกล้
three person.
กามิน
เออ
Yeah.
มาถ่ายกัน3 ตัว3 คน 2 คน
เออ
1 ตัว
เออ
มา
โอ้ยเพื่อนๆใครอยากได้กับหมีบอกได้เลยนะคะ ได้อยากได้รูป
ไอ้
เราสามคน
เบนบอกว่าอะไรรู้ป่ะเกลียดอันนี้ เหมือนมันด่าคนตรงนี้อยู่
เนี่ยมีสองคนยัง
มามี 3 คนไม่แปลกเลยหลายๆคน
โอเค
เอออันนี้ หมีหันมาหมีหันมา
อะไรเนี่ย
หมีหมีหมี
น่ารักมีน่ารักมากๆน่ารักแล้วก็ไอ้นี่ไปด้วยกัน
ไหน เอาอีกสักรูปสิเผื่อ
วันนี้
อีกสักรูปเลย
เพื่อนอีกคนนึงเขาอยากได้กับหมีมั้งอะ
นั่นเนี่ยตรงนี้ใกล้ๆ
ใครอยากได้กับหมีเจ๊พูดดีๆหน่อยโอ้โห ก็คือต้องบอกว่าคือหลายคนคิดถึงเพราะว่าหมีเนี่ยอยู่กับเราตลอด24 ชั่วโมงอยู่กับผม
ใช่
กลางคืนจะดึกแค่ไหนเนี่ย
คุณจะลงน้ำคุณจะขึ้นบก
เรื่องจริง
หมีก็ตามไป
คุณจะพายเรือคุณจะขี่เจ็ตสกีไอหมีจะขวางทางความสุขคุณตลอด มันจะลงน้ำลงอะไรตลอดอ่ะเพื่อนๆตอนนี้อย่าลืมจ่ายเงินกันด้วยนะขอบคุณทุกคนจริง
ปิดประตูบ้านยังเปิดเข้ามาเองได้
คือหมีเป็นคนที่
ฉลาดมาก
หมีเป็นหมาที่เปิดประตูแล้วไม่ปิดประตูด้วยนะครับแอร์นี่ออกข้ามวันข้ามอาทิตย์ก็ ยืนจะโชว์อย่างเดียวมา
การบินไม่
เอาถ่าย เอาให้กามิน
มา
ง
เนี่ยเห็น นี่แหละ
ห้าสี่
ต้องบอกว่าอีกปัญหาหนึ่งที่หลายหลายคนอาจไม่ทราบนะหมาของเพื่อนๆเนี่ยต้องคอยเช็คกันนะถ้าสมมุติว่าน้องหมาเนี่ย
ที่เติม
อ่ะไม่มีฟิล์ม
ต้องอีกรอบ
เปลี่ยนฟิล์มก่อนเดี๋ยวเราหาอ่ะก็คือหมาของหลายคน เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง100%แต่ว่าเป็นเรื่องที่เพื่อนๆอาจจะเช็คกันได้หน่อย ถ้าหมาของใครที่เริ่มอายุเยอะแล้วเริ่มมีกลิ่นปากที่แรงมากมีกลิ่นปากที่แรงหรือว่าแผลเน่าตามปากอะไรเนี่ยอย่าปล่อยไว้นะครับเพราะบางทีน้องเป็นโรคไต เป็นโรคอะไรก็คือเช็คกันได้เนาะถ้าความรู้ผมผิดอะไรก็บอกกันได้ บางตัวเนี่ยมันเป็นให้เห็นปั๊บ3-4 วันก็คือไปสวรรค์เลย ถ้าไอหมีก็ไปนรกนั่นแหละก็คือต้องคอยดูนะครับผมเพราะว่าหมาบางตัวเนี่ยมันกินอาหารที่แบบว่าไม่ได้เป็นเนี่ยก็ทำให้เกิด แต่ว่ามันก็ตามอายุมันนะเนาะ
Good good เก่งมาก
ถ้ามันมีกลิ่นปากที่แปลกแรงเกิน มีแผลเน่าตรงลิ้นตรงอะไรก็คือพาไปหาหมอ หรือว่าแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทันหรอกหมาที่เป็น
Am I okay?
ไตหัด
One more please.
พยาธิยุงพยาธิหัวใจอะไรพวกเนี้ยก็คือ เนี่ยเห็นป่ะไม่ต้องหันไปนะแต่คือจะบอกว่าหมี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  มันนิสัยเกือบจะดีแล้วก็ไม่ดีแต่ปัญหาเลยของหมาทุกตัวที่ผมจะบอกให้ว่าวัดหมีวัดไม่เป็นไรมาเอาโยนของไปนะ
มี
หมีมา ก็คือต้องบอกว่า หมาแต่ละตัวเนี่ยมันมีนิสัยที่ต่างกัน อย่างบางตัวเนี่ยเหมือนจะนิสัยดีมาก แต่ถ้าเป็นตอนให้อาหารหรือว่าอะไรหรือของเล่นเนี่ยเรา ต้องระวัง อย่าไปมองว่ามันหน้าตาน่ารักนี่พอเวลาให้อาหารยังไงต้องระวังไว้ก่อนนะครับ ในการรู้จักกันครั้งแรกของน้องหมา มากลับมาก่อนชาลีพูดเยอะเกินอยู่ข้างหน้าอยู่ก็เซชาลีหยุดพูด
You put.
โอเคมาถ่ายรูปกัน
แล้วคือไปไกลเลย
โอเค
คือไปเลย
ทุกตัวทุกตัวทุกตัวคือนี่เป็นเรื่องที่ผมอาจใครจะรำคาญก็ไม่เป็นไรแต่ผมจะบอกให้ก่อนว่า หมาแมวทุกๆอย่างต้องระวังไว้ได้ อย่าเห็นว่ามันน่ารักปุ๊บไปให้อาหารแล้วดึงจากปากมันปุ๊บอาจจะได้หรือว่าแบบช่วงมันกินข้าวมันก็จะห่วงเออ <laughs> มันกวนนะมันเหมือนมันจะ fight แต่มันก็มันทั้งรักทั้ง fight ตลกมากหมี same you and me you and me เนี่ย big match very much very much yeah
Very much.
ไม่ you and me big match อะ big match you and me big match I'm lose I'm lose every day I'm lose
Big match. <laughs> I'm loose.
Big match.
Big match.
You and me เนี่ย like big match ผมเนี่ยชอบจัด big match กันเรื่อยๆเราก็จะ big match กันPK V PK PK ในชีวิตจริง
Every day, every day, every
every day PK every day big match
Every day PK.
yeah ถ้ามีคนกด universe ได้นะรัวรัวรัวก็คือว่าชอบ I'm lose I'm lose
You จริงจริง lose?
ไม่จริงหรอกจริง
Calm down, calm down.
สบายสบายฮู้ นี่วันนี้ today นี้ day นี้ this day นี่หล่อ this day นี่อ้วนโจกึม We like Big Mac นะ
I don't like.
อ่ะกามิน ภาษาเกาหลีคือเซ็นลายเซ็นภาษาเกาหลีอะไรนะครับ เหมือนกันใช้กะอิงเหมือนกัน ใส่ ก็คือเซ็นลายเซ็น
อืม
กามินเขียนชื่อคนสั่งเดี๋ยวแป๊บนึงอยู่ไหนละ
เหมือนเห็นใครแอบถ่ายรูปอยู่ข้างหลังด้วยอีกคนนึง
M
คือหน้ากูเอง
W U
หน้าหนูเอง ใครอย่าไปตกใจนะนึกว่า
1 2 1
Right name
แบบว่า
2
Wood
ใครยืนอยู่ข้างหลังอะพี่แซมโฟกัสให้หน่อย
ให้เขียนตรงเนี้ย
เนี่ยเหมือน
Right name
ใครยืนอยู่หลังผม
two right ใช่
ผมเอง
Sign in.
ไอเบสเตือนแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรชอบเนี่ยดูมีหลายคนดิ
잠깐만.
อันนี้อะไรครับ
이 거 펜
ให้เขียนชื่อ
อ๋ออันนี้ไม่อันนี้ไม่ดี
แล้วอยู่จะโชว์หน้ากล้องเลย
มาเดี๋ยวเอา
ไหนวะ ตะกร้านี้เหรอ เดี๋ยวพี่เปิ้ลขอย้ำแพ็กเกจตะกร้า7หน่อยนะคะ ลูกค้าฝากย้ำมา แพ็ค double ครอบครัวนะคะ Family Pack ได้144หลอด1ลังนะคะ ปกติราคา 19,872 ตอนนี้เหลือแค่ 9,900 แล้วก็ลดอีก 400 นะคะ ก็เลยจะเหลือแค่ 68 บาทต่อหลอดนะคะ แล้วก็จะได้ทั้ง พวงกุญแจ แล้วก็รูปโพลารอยด์ แล้วก็พัดด้วย
พัดด้วย
พัดชาดีกามิน
พัดใส่ไปนี่ใครรู้หมดเลย ว้าวลายเซ็นน่ารักมากนะครับ เช็ดก่อนเสื้อนี่เขาให้เราเลยปะเนี่ย
ตอนนี้น้อง กามินกำลังเซ็นโพลารอยด์แล้วก็เขียนชื่อให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เปิ้ลโชว์ให้ดู
เจ๊เสื้อนี่ให้ผมเลยปะเนี่ย
อันนี้ของใครนะคะ ลองดู
เป็นไลฟ์ที่อ้าวน้องๆกลับบ้านกันได้ก่อนนะเพราะว่ากลัวน้องๆบางคนเวลามาอย่างนี้แล้วชอบเกรงใจ
ขอบคุณมากนะคะที่อุดหนุนแพ็คครอบครัวแพ็คหมู่บ้าน
ทีมงานกลับบ้านกันได้ก่อน
เดี๋ยวพี่เปิ้ลแถมรูปนี้ให้นะคะ
เขาไล่พวกเราแล้วอ่ะ
รูปนี้เดี๋ยวพี่เปิ้ลแถมให้นะคะ
พี่ซันกูหลับไปแล้วมั้งน่ะเอ้ยพี่ซันหนูหลับไปแล้ว
แล้วก็อันนี้ของคุณซุปเปอร์ซูก้า กามีเป็นคนเขียนให้เองเลยนะคะ ชื่อ
ใครอยากได้แพ็ค8,000นะครับ
แล้วอันนี้มีชื่อใครอีกไหมคะ สองอันนี้มีชื่อใครอีกไหมคะ
หนูแน็ก
สองอันนี้
หนูแน็ก
นูเน็ก
ชื่อใครคะ ไม่มีเนาะ โอเค สองอันนี้ก็จะมีได้ไปด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าใครได้
เขาบอกไม่เอาแถมนะครับลูกพี่ปู เซ็นด้วยเอาดิยิ่งยุยิ่งนี่
นี่เอาเสร็จด้วย